ครับบรรยากาศอยู่หน้านะครับเนาะ ศิลปิน
นั่นแล้ว
มอง
มันนั่นเพี้ยนนั่น
ตะวัน
มันเป็น
ละฟ้า
คุยอันนั้นซื่อๆฮะนวดคุยนำโรงเรียน
นก
เออมันเป็นคุยนี่ซื่อคุยอันนี้ก็มันเลยเดียน
กา ก็บิน
ที่เขา
กลับ
มันเลยเสียงบ่นั่นปานใด
มารัง
มันเอาง่ายคือบ่วงตรงบ่ได้มาตรฐาน
จากจันทร์แจ้วแวว
เออมันบ่ได้มา
ยินเสียงใบตาล รับลมอ้างว้าง ยืนต้น เดียวดาย
ตีกลองมันตีกลองฮะนวด
ใจ พี่คิดถึงน้อง เนื้อทอง
โอ้ยมีสโมกพร้อมวะ
เจ้าจากบ้าน
สโมกอะไร
<laughs>
มา
มีสโมกพร้อม
เพิ่นปิว
แผ่วแผ่วแวว ข่าวแก้วกันดา
มันเราไปไสเราไปไกลวะเนี่ย
ไปเป็น
ยังว่าเราเราอยู่บ้านซื่อเราก็เว้าสู่ฟัง
ดารา อยู่เมืองบางกอก ลืมไทยปลา ลืมโนรา ลืมนาง รุง
มันมาได้เสียงไอ้เป่า
ล
ลงฮะ
ม
เอาเสียงเราคือเก่าอยู่ไอ้ป๊อป
เมืองกรุง
บ่บ่บ่มีผิดเพี้ยน
ลืมผ้าถุง
เสียงดีเสียงดี
ลืมโนรา ไปไงจัน ยาม
โซโล่พร้อมนะครับนวด
ตะวันระฟ้า นกกา บินผ่านเรื่อยรัง ว่ามันแล้ว ว่าโอ้แม่แก้วกันดา
ว่าโอ้
ไปเป็น ดารา เปลืองผ้า อวนกาย ดูดแตะนมไหลเฮ้ยเป่าคุยว่าเป็น
<laughs>
ตึงโป๊ะ
บ่ช่วงนี้บ่ค่อยได้ดูดเด้ผมว่า
ครับผม ปรมาจารย์
แม่ขีดสนิมครูโพโหเลย <laughs> ใช่เห็นปะเห็นปะอาจารย์ พี่คิดถึงน้อง เนื้อทอง เจ้าจากบ้านมา แผ่วแผ่วแวว ข่าวแก้วคันดา
เอาแก้วกันดา ไปเป็น
ดารา
ดารา
เปลืองผ้าอวด
เออพี่
กาย
คะแนน
ไปนี่อีกวะนี่ไอ้หามึงลงบ่เป็นได้อัน
ในแชทนี่
โอ
อันเพลงนี่
้
บ่บ่คัน
นี่นี่
นี่แหละครับผมปรมาจารย์
คันจบก็คือว่าจบจบจุดได้ดังตัว
คันเกินคันเกินหนึ่งนาทีไปมันส่งบ่ได้น่ะ
เนี่ย
จุดเลยดิ
นี่แหละครับผมตำนานตำนานครับ
อาจารย์ผู้หนึ่ง
ตำนานตำนาน
เป็นอาจารย์ละ
ซ้ำซ้ำอาจารย์พูดนั่นนะครับนี่อาจารย์ผมมือกีตาร์
บ่ว่ามันซ้ำละอาจารย์ผู้หนึ่งอยู่
อาจารย์คนที่สองของผมเลย <laughs> คนที่สามไอ้ไอ้
ไอ้นะ
ไอ้นะไอ้นุ
ไอ้หนู
ไอ้ไอ้ป้อมไปละ
ไอ้ปั๊มเราคนหน่อย
อ๋อมวนมวนได้
แต่ว่าอ้ายยังไปไกลแล้ว
มื่อนี้ทุ่งนานะครับเนาะทุ่งนาบ้านเราเนาะ
มาคือคนโซเลนะ ตาทุลีแน่
ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ให้น้ำด้วยครับผม
ใช่กดกดแค่กดค่ากดตะไคร้พร้อม
กดแชร์ <laughs> กดแชร์กดไลค์ให้น้ำด้วยครับ
กดไลค์ด้วย
มีให้แค่เท่านี้